มา ผู้ใดเคยกินแบบนี้บ่คะ บักม่วงสับๆๆๆ แล้วก็โรยเกลือ แล้วก็คั้น <laughs> ที่เด็ดมันคือการคั้น <laughs> คุณเคยคั้นอะไรยังไง คุณก็คั้นอะไรอย่างนั้นแหละ <laughs> คั้นค่ะ
คั้นให้น้ำมันแตกเหรอ
คั้นให้น้ำมันแตกค่ะ ถ้าน้ำไม่แตกไม่อร่อยนะจ๊ะ เออ คั้น บักม่วงรุ่นนี้ต้องคั้นค่ะ ใส่เกลือ แล้วก็บีบ แล้วก็คั้น หลังจากที่มันแบบว่า หลังจากที่เฮาคั้นจนน้ำมันแตกแล้ว น้ำมันแตกคักๆ เลยเนี่ย เห็นไหม นะ น้ำไหลปกๆ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนี่ต้องคั้นจนว่าน้ำไหลลงศอกไปเลยเนี่ย เนี่ย
ที่พอ
มันเป็นบึ่งสีกิน สีง่ายมันบอกคือขม บึ่งเอ้ย กินสีง่ายมัน น้ำเริ่มไหลลงศอกแล้ว ตั้งศอกขึ้น
คอก่อน
แบบว่า